ไอไอช็อตพลังข้างแล้วสแตนมันสองมันหกเลย
ถ้าไม่ได้นี่แบบเออเลยอะ เออแดง
เห็นไหมสี่ใบเลย
เปลี่ยนสองใบ
อะไรเหี้ยอะไรหรอ
เปลี่ยนกี่ใบนะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนสี่
กัดปากกันเบาๆที่พวกมึง
เอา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 
ฮะ
เอาเอาไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนแล้วมึงเนี่ย
สาม
เปลี่ยนไปมือเถอะ
สี่ใบเลยเหรอวะ
เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเขาทอย
ลูกเต๋าต่อไหม
ไม่ต้องแล้วแพ้เริ่มก่อนเลย ผ่าน
ตีเก้าพัน
เก้าพันเช็คเลย
รอพอดีเว้ย
และเป็นโซนนะครับ
เอาไปเลยสิบสี่
ปล่อย
เก้าอ่ะ
มีคีไม่มีคีเลยมีแต่สแตน
ไม่ได้ด้วย
ลุ้นคีอะไรไม่ได้เลย
เอามาดีมากเลย ไม่เอาตีสิบสี่
สิบสี่
ห้าพันอยู่
สิบสี่ก็ห้าพันอยู่
ตีสิบสี่
ห้าพัน stand อะไรกันนักหนาครับ มันจะมันจะ stand อะไรกันนักหนา เก้าพันเลี้ย
เอาเรียงไป
สิบสี่แวน
สองใบ
หนึ่ง สองห้าพันข้าง
แตน
stand ไอ้ห้า ห้าพันข้างแทง stand นี้ สิบแวน สิบสี่แวน ผ่านเลย
เปลี่ยนบ้างนะ
เปลี่ยนบ้างแล้ว
อ้าวไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวคำช่องนี้เร็วจริง
มือหนึ่งตีมัน
สิบสี่
มือเจ็ดตีมัน
เจ็ดตีแวน เช็คมา
มึงก็ปล่อยจังเลยเว้ย
เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเกสาม
มือสาม ตีมัน อ่ะ
มา แปดพันเลี้ย
เรีย
ปล่อยกันเอง
ตีไม่ให้
สิบสี่แวน
เสร็จสองใบ
โอ้
หนึ่ง สอง สิบเลี้ย
เรียง ให้
ผ่านเลย
เฮ้ยใจเย็นๆมือ
วางเปล่า
เอาอีกแล้ว
มืออย่าสั่นมืออย่าสั่น
ตายเปล่า
ตัดสิ
คือไม่รู้ด้วยนะว่าอะไรจะออกมา
มาบอกน้ำตา
การก็อยู่บนหัวด้วยนะ
น้ำตาจะร่วง
ไม่รู้จะเอาอะไรเล่นเหมือนกัน
มือหนึ่งตีเลีย
หนึ่งตีเลีย
โอ้ยยี่สิบเอ็ดนะสบาย
เรียกเรียก
หมื่นหนึ่ง
ตีมันสองหมื่น
ตีแวนสองหมื่น
วางแล้วเว้ย
ตีแวนสองหมื่น ปรับปรับ โอ้ยวันนี้มันท้าเราท้ากันตัวแล้ว ลูกหนึ่ง
สไตล์ห้าพัน
โอ้ โดนเข้าอีก
ใช้ skill ไหม
สกิลดิ หมื่นหนึ่งตีมัน
หนึ่งตีแวนห้าพัน
หมื่นห้าตีมัน
ห้าตีแวน
ไป
เริ่มจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เองจะสึกเยอะนะ
เจอกันอีก
อันนี้ติดชื่อเดนเมทัลใช่ไหมโอเค
นะ
ฝากไม่เป็นไรจะถามว่าตัวนี้ติดมันเล่น
ได้อันนี้มาสี่ใบ
เอานี่เล่นสายเดนเมทัลได้ใช่ไหมเนี่ย
ตอนนั้นโมเปิดซีดีสองกล่องเดเมทัล
มีอ่ะเดเมทัล
เนี่ยมีพี่
เออเออเดินลงไปเดนเมเดนอาร์มี่เออเดนเหมือนกัน
พลังรัวๆเลย
ซูเปอร์ฮีโร่เอาเวนเจอร์
สิบเลี้ย
ซูเปอร์ฮีโร่ซ้อนไหมฮะ อ่ะ
สิบห้าแวนปล่อย หนึ่ง สองหงายแดม
สงสารไปซะแล้ว
สิบสามเลี้ย
ไม่ให้
มาเลย
สมองสีสมองไปแล้ว
หมื่นหนึ่งตีมัน
หนึ่งตีแวนห้าพัน
สองหมื่นตีมัน
สองหมื่นตีแวน โอ้สองหมื่นตีแวน
ไม่มีคีพี่ไม่ตายหรอก
เช็คเลย ไม่ไม่ตายอยู่แล้ว
หมื่นห้าตีมัน
หมื่นหนึ่ง
ไป
เออแล้วมันเริ่มจะมาตอนนี้เนาะ
แบทเทิลไลเซอร์
เบาหน่อยเนาะ
ปั๊บแก่
หมื่นตีไหม
ห้าพัน
หนึ่ง
เขาได้แล้วเอาเขาด้วย
เขาได้
นี่นี่นี่
นี่ไม่เกี่ยวนี่เขาตอนเมน
ตอนนี้ไม่เกี่ยว นี่นี่นี่ แปด
นี่เขาตอนเมน
พอตอนนี้ด้วยเดี๋ยวมาเดียวยี่สิบเออยี่สิบแวน สิบเก้าแวนได้สิบห้าแวน
มิด
มิด หนึ่ง
มิดเจอสแตน
สองไม่เจอสแตน
บอสสถิตพยักหน้า
ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
ไม่เจอหาอะไรเลยอ่ะ
เกรดสามโอลี่
โอ้ เอาละ
มันมองทางสู้กูแล้วเว้ย
ตีมันหมื่นห้า
ฮะ
หมื่นห้า
หมื่นห้า
ปล่อยไม่ได้แล้ว
หมื่น
ตีมันสองหมื่น
สองหมื่น เช็คเลย
ฮิวห้าพัน
ไอ้เหี้ยฮิวอีกเหรอ
ไม่ฮิว
ไอ้